P B Card Games แข่งประจำสัปดาห์นะครับ รอบสองนะครับ เกียร์มาแล้วนะจ๊ะผมเจอกับเรียนอนคู่อริอีกแล้วนะครับ ผมเลยที่เกียร์เริ่มหลังครับ
คู่อริ
อ่าผมลบก่อน
ตีหมื่น
เป็น คู่อาริเกา
คู่
คู่อรินะครับผม
อยู่ไหนได้เนี่ยอ่ะ
ขี้พลังเนี่ย
เริ่มหลังบ้างก็ได้
จบเทิร์น
ถ้าเดินจั่ว
ไม่กะ เอาสอง
ทิ้งดอก
ชินพูดดังๆนะพี่ไปทำมาม่าก่อน
ไรครับ
อ่าเท่าไหร่นะ
เริ่มหลังจั่วก่อน
เป็นนะครับ
แปะเคส
สิบแปดเลย
จั่วอีกหนึ่ง
นี้
อะไรวะ
เท่าไหร่วะนี้ยี่สิบละ
อ๋อผิดทาง
วัน
ไม่การด
ต่อให้นาเปิดผม
ไรเช็ค
ประมาณ
คิดคอทริกเกอร์
เฮ้ยเฮ้ย กูฟ้องจัดทิ้ง
ผ่านผ่านผ่านโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงแดมมาแล้วไอ้ลงบอก
ลงล่างหน่อยเดี๋ยวมันปลิว เดี๋ยวเป็นแมทปลิว
กระโดด
เพเพแมท
แล้วก็
เป็นแมทนั่นไง
ฮิว
มันเป็นโดนลมตีไง
ฮิวแวนบัสหนึ่ง
ไม่น่าปิวหรอกมั้ง
เดี๋ยวมันจะเหิน
ไม่ไร
ผมไม่มีปริมาณแล้ว
เวน
ไม่การ
คีน
เฮ้ยเก่งเจอ
พี่ดำเลย
แน่นอนจบเทิร์น
เชียร์
บัส
รุงเยาเลียมาลงสักตัวแล้ว
ที่กัดเลย
ตรงนี้เหรอ
รู้อะไรให้เรา
ได้ไงเลียลงข้างหลังไง
เศร้า
สตีม การ่าจีจี้โซบาสองครับเพื่อจั่วหนึ่ง
แค่นี้เรา
แน่นอน เออว่ะลืมใช้เทคบาสเตตอนเล่นกับไอ้เมฆ
โอ้ยพี่ลงเรียไปเลย
อีเดนสุดเท่
พูดดี
ไม่หรอก
หมื่นแว
ๆไม่การด
พูดดี
คิริคอทริกเกอร์
กูฟ้องจัดจริงแล้ว
คีแฟนมาแล้ว
กูฟ้องจัดแล้ว มือโหดเกินสองฮิวแล้ว
ไม่น่าเลยตู
อ่า ตีไปเข้าเลย
ไม่ รอ หยิบไม่ได้ด้วย ไม่เกลียดทุกทีเลย
อืม
แล้วผมกักเก็บเปล่า
เฮ้ยใช้ยูคุ้มนี่เราอ่ะ
แน่นอน นี่
ทีนี้แหละ เสียง
ทางที่ไม่
เอ้ยเรียนนอกเลยเหรออ๋อใช้ปีหนึ่งก่อนดีกว่า
เอาแล้วน้องขอเริ่ม
อะไรนะครับ
ลืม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 โทษโทษโทษ
หลังนี่นะ
เอ้ยทันไรน้องก็สไตล์ดิ
โอ้แล้วพี่พี่จะ
ตีข้าง
ไม่มี
โดนเนี่ย
เมื่อกี้ผมยังคิดว่าผมตีเกตหนึ่งพี่อยู่เลยนะผมเลยเอาจีจี้มา
เท่าไหร่วะโอเวอร์เข้า
เอ้ย
สิบ
อันนี้
ที่พลัง
ของน้องยังสิบแปดใช่ไหมพี่
เฮ้ยเอาเลย
ว่า
แต่แต่
จะไม่เอาเลยได้ไงก่อนเนี่ย
เขาขี้เหรอ
นี้สิบสาม
ไม่ก่อน
เอ้ยสิบแปดยี่แปดตีไว้สองที
ไม่ก่อนหนึ่งโอเวอร์ สิบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผ่านเลยผ่านเลย
สิบยังไม่ได้กดสักทิก
แวนการ์ด
กดสาม
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง
เสร็จมาแล้ว ไม่ให้
ฟรอนต์
โอ้ยเก่ง
ออกแนวหน้า
มาผ่านผ่าน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้กระจกด้วย
ไม่ไม่เหรอ
เบมวอช
อ่า
สแกนสอง
สกิลโซบัส
ลุกลุกอาฮิต
ฮิต
ไม่กดตามเลย
เปลี่ยนมือ
จำเกรดไม่มี
ขอจวด
หยิบเกรดสามขึ้นมือ
ใบที่สอง ไม่เปลี่ยน
ลงมาแล้วทำอะไรได้ครับ
เปลี่ยนกระจก
สร้างวัด
ไม่บอก
เนาะ
อ่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวรู้
แวนอันนี้ ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด
ตีพี่เบาเสื้อดำเนาะ
เดี๋ยวมี
คิดเปลี่ยนมือได้
โอ้โหไม่บอกเลยหรอ
คิดเปลี่ยนมือได้อีก
นี่
ไอ้นี่เท่าไหร่
สิบเดียวน้องสิบเดียว
โอเค
อันนี้ก็
หมื่นเดียวหมื่นเดียว
สามเอ็ดนั่นแหละเออไม่ใช่แหละยี่เออสามเอ็ดเหมือนกันนี่ได้ฟอนต์ลืม
อ่ะมิดละ
สองได้
มีลุกไหม
ไปเนาะ
ลุกได้
ลุกตัวไหน
ตัวนี้
เออไม่ต่างกับพี่เมื่อกี้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวว่าสอง
อะไรวันนี้
ยี่สิบเอ็ดปล่อย
นี่
อ่ะสามเอ็ด
ยิงพลัง
บางทีอันนี้จะเป็นโอเวอร์ก็ได้
เฮ้ย
อีก็ไม่ต้องลงเยอะลงไปเยอะแยะ
ตีไป
ไม่ได้ก็ถูกแล้ว
ยี่สิบสาม
มันต้องมันเรียนนี้
อะไรวะเนี่ย
ยี่สิบสามคิดก่อน
ยี่สิบสามสิบสามห้า
ตีไปแล้ว
เขาเติมมาเข้าโซ ลุก
ตีแวนเนาะ
อ่ะยี่สิบสาม
หนึ่งห้า
จบเทิร์น
จัว
ไม่กะ ไม่วันฟอน
สิบครับ
ไปชูคีแวน
สกิลของไวรัสดึง
โอเคสองดาเมจ
ทิ้งโครโนเจส
ผมโคโนแจ็คที่ดูแปลกๆนะ
วัน
ไรครับสกิลโซบัสหนึ่งครับเสิร์ชหาเกรดสามจากในกอง
ไม่เป็นไร
ห้ายี่
ศูนย์
เอ้ยง่ายจัด
สอง
โอ้
ใบเดียวแหละเอาไหมอ๋อโอเค
แป๊บนึงนะ
บาริฟ
อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่สามแปด
อืม
จากนั้น
สามสาม
สกิล
นับใหม่
ขึ้นมือ
สองได้ไอ้สองสอง
ก่อนเลยพีจี
เข้าช่วงสไตล์เฟสทิ้งบาริฟ
ติ๊กไงเมื่อกี้ อ๋อใช่สามสาม
หมื่นสองหมื่น
ไม่นี่อันนี้อ๋อไม่กด
สไตร์เจเนเร
อันนี้ไม่เดิน
สกิลไง
ชั่น
เครื่องยิง
อ๋อกดแล้วนี่
ห้าหมื่น
อ่าเออยิง
อ๋อสามแปด
สาม
ห้าหมื่นขอสี่หมื่น
อันนี้ไม่เข้า
เฟดไรเดอร์
โอเคใหญ่
ยี่สิบยี่สาม
สกิลของหางสไตล์ครับคัตบัสหนึ่ง
เข้าไหนข้างนั้นเออว่ะ มีไรนี่ว่ะ
กับใต้กล่อง
คิดก่อนคิดก่อน
เฮ้ยอะไรวะ
อันนี้สามแปด
เดี๋ยวสไตล์มาเลยครับ
สิบแปดสกิลเดินเครื่องยิง บวกห้าพันยี่สิบสาม
ตอนนี้ไหลเข้า
โซผมไม่มีอ่ะ
อันนี้สิบ
ว่าใช้จีจี้ไปครบโควต้าหนึ่งแล้วนี่
โอเวอร์เข้า ที่ออกข้างโอเค
ใช่
ไม่มี
สี่แปด
ไม่อะไรพี่
ไม่มี
สองที่ สี่แปดสี่แปด
พี่ สไตล์เลยนะ
ใช่เลย
สี่แปดสี่แปด
อันนี้สิบสาม
อ่ะเพลงนี้
คิดก่อน
สไตล์สวย
ยี่สิบแปด
ศูนย์ตี
ผ่านเลย
สี่แปดสี่
โนเจ็ด
นี่ตีโดเกตหนึ่ง
แปด
นี่ตีโดเกตหนึ่งนี่ตี
ผมไหม เฮ้ยสไตล์
นี่ตีเสร็จไทม์รีเกตเอ็นวัต
บายิง
โอเค
เซล
สิบห้าครับ
จริงในเซล
อืมต้องสักทริคหนึ่งแล้ว
เอ้ย
ไม่ทริค
อืมเดี๋ยวเขาเพิ่มเกม
ไม่เกมบาย
สกิลครับเจนเบรกหนึ่ง
โซบัสสอง
หนึ่งสอง
กับใต้กอง
อ๋อ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยก็เปลี่ยนเป็นเกรด
โอจบนี่ก่อน
สิบสิบเอ็ดแปด
สาม
อ่ะเอาเลย
โอ้ไม่คิดเลย
เอ่อ
เออ
ชัด
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเกรดสองได้ไงวะ
เดี๋ยวละไม่มี
สองเป็นหนึ่ง
อันนี้นอนเดินเครื่องได้นะยังไม่เคยเดินเครื่อง
เทคของตัวมันเอง สกิล
อันนี้บวกไปหมื่น
โซชาร์ด ว่าไป
เออเป็นเพลง
โซบัสสอง
สามซิง
ให้คนเดียว
นิสัย
อืมเล่นผิดไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
แค่นี้แหละน้อง เบาๆพอยี่สามสาม
น้องยืนสิบห้าใช่ไหม
เยสเซอร์
แปด
ไม่เป็นไร
สิบหกตีแวนสิบหกขอห้าพัน
สองลูก
ยี่สิบเอ็ด
อืม
เจนเบรกหนึ่งอยู่
ยี่ถามมาดู
โปรเทคเคาน์เตอร์บัต
ทริค
เท่าไหร่
ไม่ทริคเลย
ทางนี้สิบสามบวกสิบ
กับได้กอง
แวนตีหนึ่ง
ยี่สิบสาม
แล้วก็
คัตบัส
ไม่มีอะไรนะเหลือสิบแล้ว
คอ
เดี๋ยวพอหงายจะบวกห้าพันเป็นยี่สิบแปด
เอ้ยเหลือเหลือเก้าแล้วเก้าแล้ว
แล้วก็อาจจะ
หงายเนสเตท
ขอข้างนี้
แล้วก็
ตามลีดอยู่ในหนึ่งตัว
สกิลเลือกอันนี้บวกห้าพัน
ตอนแบทเทิลเฟสเคสปรับให้ตัวนี้กลายเป็นศูนย์
แล้วก็เทคเคลสก็จะบวกอันนี้
เฮ้ย ง่ายเกิน
โดเกตหนึ่ง
ลงเลย
โอเค
เจ็ดหนึ่ง
เข้าใจเข้าใจ
ปรับได้พี่
บอกพลังไม่เอ่ย
เหลือแค่สกิลทิ้งมือหนึ่ง
ผมยังมือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามสามสองไหม
นี่นัดสองเดียว
อันนี้สามสามเหมือนกัน
ไอ้น้องพี่จะบอกอะไร
โนกา
ชาร์จหนึ่ง
โอ้ย
เสียงแบบ
อ่าชี้หนึ่งตัวบวกห้าพาวชี้ตัวนี้
เป็นไง
ไม่ไกลกัน
แวนแรงมาก
ดาเมจเช็คฟอนติกเกอร์แถวหน้าบวกหมื่น
ทริปเปิลได
บ้าไปแล้ว
ขี้ลงข้าง
อะไรไม่ได้ให้กับมึง
บอด
ยี่สิบ
บอด
ไม่
ของมึง
บ้านะ
ให้นับไหม
อะไร
อ่าไหวไหม
ไม่ตายเลยซ้ำเดี๋ยว
นับก่อน
ยี่เดี๋ยว
สตาร์ท
เหี้ย
สิบสาม สิบสาม
พี่แวนพลังข้างมา
เทคตัวเองก็สิบสาม
ไปนี้
เทคเฟสไรเดอร์ห้าสิบแปดอันนี้ห้ายี่สิบสาม
ยิงได้ด้วย
สิบ
หนึ่งที่สามสาม
สิบแปด
อีกห้าพันอ่ะ
ยี่สิบหก
อันนี้ต้องเพิ่มเมตรได้หลัง
สองคลิก
เพิ่มไม่ได้เพราะว่ามันจะพอลงได้หรอ
ผ่าน
มันบวกห้าพัน
จัว
อ่าน
สองหมื่นเลยครับ
กลับสู่โซนของเจ้าเสีย
นี่
เอาล่ะ
ตัวสุดท้ายตัว
อ๋อแล้วก็กดกด
เอาเลยเอาเลย
บาทตัวหนึ่งลงหนึ่งเย็ดแม่ของที่
ไม่เออ โดดนี่ไม่มีใครเข้าใส่มาหรอก
ไป
สองเดือน
มันเก่งนะมันบูท
โอ้ย
เฮ้ยอย่าดิเมก
เอ้า
อ่านหน่อยอ่านหน่อย
อ่ะแวนแวนแวน
มันเสียจากแถวหลังได้
ไม่การ
อ๋อ
โอเวอร์สตาร์ดีทีน
เฮ้ยยิงเก่ง
ไอพี่ยังไม่เคยเห็น
แม่งยิงกันคีด้วย
ที่พี่เห็นนะมีไอเชนี่ไอเชนี่แล้วก็เป็นวัด
ไม่ได้เพอ
แต่ประหลาด
ไม่ได้อ่ะเพอ
ไม่ก็จีวิวคอกูนำแค่นั้นแหละ
เดือนหนึ่ง
อ่า
โอ้ยจบ
พอ
ลุกลุกอ่า
ไม่ได้เปิดบอกโอ้ยรีไซเคิล
ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ดแวน
นี่ได้เลย
สามเอ็ด
เด็ก
เดียว
ยี่สิบสาม
ไม่แรง
อ่ะอ่าคลิปเปลี่ยนมือสักรอบ
ไม้ตายแล้ว
ขอของดี
เอาเลยเนาะกดสองรอบเลย
เอาเลย
ไม่น่าเปลี่ยน
แวนตีเลยเดินเครื่อง
สามเอ็ดไป
สิบแปดอันนี้ลงมาบวกหมื่นนี้บวกตัวละห้าพัน
โซ่
อันนี้เป็นสิบแปดละ
ลูก
ยี่สิบสาม
อ่าสิบสามยี่สิบสามสามสาม
อีกใบนึงกับสอง
อ่าเช็คนะ ไม่มี ไม่มี
ยี่สิบสามอันนี้มัน
มีใบเดียว อันนี้สิบเท่าไหร่นะ
สิบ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 
โซมี
ห้าอ่ะนี่ก่อน
โซมีสอง
อันนี้
ต้องโซ
ห้าพันบวก
หน้าสอง
สามสิบแปด
ปล่อยกัน
จบเลย
เดี๋ยวนะเหรอ
แรงมาก
เรียโจยิวเจ็ดแม่
อ่ะนับเลยพี่
ฮะ
สไตร์เจเนเรชั่น
ตายแล้ว
โคโน
เฮ้ยชนะเจ็ดแล้ว
เน็กซ์เตจี
เฮ้ยมีอะไรจะบอก
วันก็ต้องบลัส
อะไรเนาะ เอ้า
ไปต่อไปโอ้ย
ความลับอยู่ใต้กล้อง
ตัวไหนบอกพลังว่า
ไอ้นี่นี่นี่
ไม่น่าเลย
ไม่น่า
เท่าไหร่นะยี่สิบสาม
เกียร์กาขึ้นอย่างเงี้ย
เย้ยกูจะกัดยังไงอ่ะ
ก็โซบ้าสองเปิดจัว
โอกาสเนาะเหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้
ไม่ได้ดิพี่ เมื่อกี้มันได้ไปสองใบมันบอดแล้ว เมื่อกี้ขาด
โซไม่
ก็บอดใหม่
โซไม่มี
ไม่ได้นะ
เชื่อเชื่อมั่นในเชื่อมั่น
เออ
เชื่อมั่นในของ
ไม่
แต่มันสองที่อยู่แล้วใช่ไหม
โอ้
สามสิบ
ไอ้เหี้ยได้ยังไม่ตามไปสองเลย
นี่ไงไม่ยอมเชื่อ
พีจี
บอกแล้วเชื่อมั่น
ทริปเปิลได้
ออกมา
คี
ไม่ไม่ไอ้ไอ้นี่มันจะเก่งตอนตอนสองห้าเดือน
สิบแปด
พลังหลังคีนี่บอลบอด
โอ้ยเขาขึ้นเน็กเทกันแล้ว
พี่จะฟ้องจัด
หนึ่งกระบาด
แม่งใช้ขี้คุ้มไม่ปล่อย
เฮ้ยเอาหมด
ให้ก็ได้ครั้งนี้
แน่นอน ทิ้งสอง
อีไม่ได้หัว
ทิ้ง
มือกี่ใบนะ
โซไม่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบ
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง
โอ้แต่ของ
ไอตัวสิบ
ลุก
สิบหมื่นห้านี่หว่าปกติเขาใส่
เวน
ไม่การ
คนจริง
ก็ผ่านดีวะ
จะวินไร
พี่เคยเห็นอะไรในนี้
แพ้แล้วครับ
บอร์ด
ไม่เบอร์โซน่าไร
ฮิวทริกเกอร์
ทำอะไร
ส่งพลังให้ตัวนี้
กูจะฟ้องจัดแล้วคลิปมึงดีไปแล้ว
ดีไหม นี่แหละไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวยืนนี่อยู่นี่ลืมไปมันยูสอง
เฮ้ย
ไอ
สิบสาม
อีเดน
วัดแรงไม่ดูมือกี่ใบ
สองใบเท่านั้นเลยน้อง
สตาร์สิบแปด
เปเต็มเป
สองทิกสามสิบแปด
กัด
ยืนหมื่นนะบวกอีกหมื่นห้าห้าสาม สองทิก
โอ้ยเหี้ยแม่งท่าโคตรพยายามเลยห้าสาม
ใบเดียว
เอาได้เตะมาเมื่อกี้
แต้มหนึ่ง
ได้ใส่หน้าบอกแล้ว
จัว
เฮ้ยสกิลเลียหนอน
เอาแต่ปลา
สวย
จัวหนึ่งลงหนึ่ง
นี่นี่รู้เลย
ว้ายสองเว็บ
บอลไหม
ลงมาโซชาร์จ
เออป่ะ
อ่า
ชาร์จจริงเหรอโซ
ชาร์จโอเวอร์
บังคับ
ไม่สามารถไม่เหรอ
เรื่องหาเขาสามารถชาร์จคุณสามารถเออว่ะเออไม่ทันเลย
เฮ้ยถือว่าคุณตัดน้ำออกไปหนึ่ง
ออิน
ไปซะ
หยุดนะพี่บู
เพื่อนเพื่ออะไร
เดี๋ยว
อย่างนี้
อย่างนี้เลย
อย่างนี้สามสามเอ้ยไม่ใช่เลยอันนี้ยี่หกยี่หก
แปดสิบแปดสิบแปดโอ้ยังกากเรียกไง
ไม่น่าเลยตัว
รอดจาก next stage มาได้
ไม่รอดแล้วอ่ะก็ทุบข้างสักรอบนึง
ทุกข้างเหรอ
ทุบข้างทุบข้าง
เท่าไหร่
สองได้เหรอพี่เรนอน
ใช่ใช่พี่ไม่รู้สามไง
สาม
อ่ะสิบสามทุบข้างก่อน
สิบสาม
สิบสามเอง
หมื่นห้า
ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้เมื่อบูทบูทตีใส่ใครก็ได้ก็ตีทุบอีก
เท่าไหร่
แค่ยี่สิบเอ็ด
หมื่นห้า
จบเทิร์นไม่การแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้ว
จัว
เอาอะไรมาพี่ก็
ทิ้งสไตล์
เราปิดแล้วรอบหนึ่ง
เฟดไรเดอร์สกิลจัวไม่เตะใจดี
ผมครับ จะใช้เอฟเฟกต์ก็บอก
กดเทนี่
ตายด้วยเบนวอตซะ
เกอร์เพื่อเผา
อ่าจบแล้ว
เด็กแบบนี้อ่ะ
จริง
สามสามเลย
โครโนเน็กเทชนะครับผม
ก็